สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่น้ำหวานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงวัดเรียบร้อยนะคะ เด็กๆลงที่แล้ว เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะมอบนะคะ ส่งมอบฟักทองนะคะ ให้แม่ครัวทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านรับนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เดี๋ยวให้พระท่านนะเดี๋ยวให้ดูถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่เยานะคะ แม่เยาจากเยอรมันนะคะ แม่วันนะคะ แล้วก็พี่เอนะคะ พี่วันชัยทานสปอร์ตนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
อภิวาทนาเสเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
รับพรนะคะ สาธุนะคะ แม่ๆรับบุญร่วมกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรงครัวนะคะ แล้วก็ส่งมอบฟักทองเรียบร้อยนะคะ ของแม่เยา3ถุงนะคะ แม่วันนะคะ แล้วก็พี่เอนะคะ แล้วก็พี่วันชัยทานสปอร์ตนะคะ แล้วก็น้ำหวานด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ เพิ่งมาถึงก็ส่งมอบเลยนะคะ ส่งมอบให้กับทางแม่ครัวเลยนะคะ ไว้ทำกับข้าวนะคะ งานของเราก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะคะ เพิ่งมาถึงนะคะ ตาตะกับหญิงหวานก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตะ ตะ ตะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ครับ ครับก่อน ครับสวยก่อน ครับ ครับก่อน ครับเฉียง เฉียงหน่อย เป็นเด็กวัดแล้ว ถ้าดื้อจะปล่อยไว้นี่นะคะ แม่แม่ เป็นเด็กวัดแล้วนะคะอันนี้หญิงหวาน หวานจ้าสวยกันลูก จ้าสวยขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ จ้าช่วย จ้าช่วยก่อนเร็วๆ จ้าช่วยกับข้าก่อน โอ้ยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ฮะ อะ อะ ดื้อแล้ว <laughs> อนุโมทนาสาธุบุญกับแม่เยาแม่วันพี่เอนะคะ แล้วก็พี่วันชัยทานสปอร์ตนะคะ ที่ร่วมนะคะ สนับสนุนนะคะ เป็นฟักทองนะคะ ให้กับวัดพระธาตุกู่แก้วนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้แม่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจระหว่างเดินทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ